ต่อไปมาดูเรื่องสภาพการจราจรกันครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ในเมืองหาดใหญ่การจราจรยังคงติดขัดอย่างต่อเนื่อง เพราะเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการเคลียร์พื้นที่เพื่อคืนหาดใหญ่ภายใน 14 วันทำให้บรรยากาศการจราจรยังคงคับคั่ง ประชาชนต่างออกมารับถุงยังชีพ และเคลื่อนย้ายรถที่จอดขวางถนนทำให้บางส่วนต้องจอดบริเวณไหล่ทางเพื่อเปิดช่องจราจร แต่การสัญจรก็ยังคงลำบากเนื่องจากตำรวจนั้นไม่มีอำนาจในการยกรถ ต้องให้เจ้าของรถนะครับมาติดต่อ รถยกหรือรถสไลด์กรณีที่ไม่มีเจ้าของจริง ทางตำรวจและ ทางขนส่งจังหวัดจะต้องเคลื่อนย้ายไปเก็บในสถานที่ที่เหมาะสม พร้อมแจ้งให้เจ้าของมารับคืน ส่วนประชาชนที่ต้องการแจ้งรถหายหลังน้ำท่วม สามารถติดต่อได้ที่สายด่วน 1599 หรือสายด่วน 191 ย้ำนะครับ สายด่วน 1599 หรือสายด่วน 191 รวมไปถึงสายด่วน 1584 ของกรมการขนส่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ ขออภัยครับ เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงการเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่หากไม่จำเป็น เพื่อให้การฟื้นฟูการเก็บขยะ และการทำความสะอาดเป็นไปอย่างราบรื่น ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีภายใน 7 วัน ที่ประชาชนจะต้องได้กลับบ้าน และหาดใหญ่จะต้องสะอาดน่าอยู่ภายใน 14 วัน